คนน่ารักมักจะกดไลค์ส่วนคนน่าไลค์มักจะกดรักคำคมเกือบไม่คมแล้วมูห้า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 
ลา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 ในเมืองเขามีอะไรเหรอแก๊งอะไร แก๊งอีซูซู ไหนว่าแก๊งอีซูซูวะขอยืมพื้นที่ในการแต่งตัวแป๊บหนึ่งจะอย่าแบนอย่าแบน ยืมพื้นที่แต่งตัวไหนว่าแก๊งอีซูซูแล้วมาตั้งป้ายอะไรเนี่ยแก๊งอีซูซูบ้านยี่สิบสอง อ๋อต้องไปบ้านยี่สิบสองแต่ฉันเจอบ้านที่สิบแปดมีอะไรโตโยต้าฟอร์จูเนอร์อีซูซูสามเก้าหกเจ็ด มาแล้วนี่เจอแล้วจุดแก๊งรถอีซูซูเรามาเข้าแก๊ง ได้ไหมเข้าได้ไหมเนี่ย ฮัลโหลใครหัวหน้าแก๊งเนี่ยโอ้ไม่อีซูซูเหรอเนี่ยเราอยากมีแก๊งจังเลยเนี่ยหัวหน้าแก๊งชื่อพีทได้ไหมในกระบะซิงเราเราจะกระบะซิงขอแบบยกสูงได้ไหมโอ้ไม่แก๊งอีซูซูเหรอเนี่ย สรุปเข้าได้ไหม <laughs> เข้ากันได้ไม่แก๊งเหรอ ชนเลยให้เข้าไหม แล้วก็ทำเนียนเป็นเป็นแบบไม่ได้ทำอะไรนะเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโตโยต้าว่ะมึงทำอะไร ผมไปชนรถเขาหรือเปล่าเขาพิมพ์แก๊งกู อ๋อคนนี้พิมพ์คนนี้พิมพ์เราขอโทษผมไปชนรถเขา พอดีรถเราแรงไป เข้าแก๊งได้ไหมนี่แล้วใครเอารถผมไปนู่นละแกเอาไปทำไมฉันก็ลบดิ จะไปยากอะไรเค เขาบอกเราขอโทษคันเร่งรถเราแรงเกินไป โอ้ไม่เขาแต่งรถรอนี้ท่านผู้ชมแก๊งแก๊งนี้ แก๊งนี้แปลว่าอะไรหรอ รถซิงรถซิงไม่รู้เรื่องรถซิงอย่างเดียวโอ้ไม่ฉันขับอีซูซูต้องติดแผ่นป้ายทะเบียนใช่ไหม ติดแบบไหนวะเฮ้ยแล้วใครมาชนฉันเนี่ย แก๊งโตโยต้าใจเย็น ตรงคำที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษอ่าส่วนป้ายทะเบียนฉันรถซิงเออเป็นไง โอ้ไม่โอ้ไม่ให้เปลี่ยนใหม่ดีกว่าวัยกำลังสร้าง <laughs> กำลังสร้างตีลังกาข้ามไปก่อนมาเราเรามีแก๊งละเนี่ยมีอะไรที่สามารถแบบแต่งรถได้อีกป่าวะท่านผู้ชมนี่ไงพวกไฟพวกอะไรติดตั้งเทอร์โบ นี่เป็นไงล่ะเทอร์โบฉันแกไม่ลงจากรถฉันใช่ไหมสาวน้อยเออลงละ ติดตั้งนู่นติดตั้งนี้ท่านผู้ชมโอ้ไม่โอ้ไม่ไว้กำลังสร้างตีลังกาข้ามไปก่อนเดี๋ยวฉันมาติดเทอร์โบก่อนท่านผู้ชมผมจะทำให้รถผมมันตั้งอยู่ได้ปะวะหนึ่งสอง ปรับอย่าคว่ำดีอย่าคว่ำอย่าคว่ำหาอะไรมาตั้งท้ายกระบะฉันตั้งอยู่ปะนี่อ่ะทำไมมันตั้งไม่ตรงวะนี่ไงเทอร์โบฉันนี่เป็นไงล่ะเทอร์โบฉันถึงจะไม่ตรงแต่ก็มั่นคงนะจ๊ะ นี่เป็นไงพร้อมซิ่งนะเนี่ยแก๊งกระบะซิ่งเราเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีชนทำไมอะยังไงยังไงอยากได้ดิรถเรามันเท่ดีอยากได้ดีของเขาควันม่วงของผมควันจากไฟนี่เป็นไงล่ะท่านผู้ชมไปไหนดีแก๊งเราแก๊งเราก็ต้องมีที่จอดประจำเงี้ยท่านผู้ชมหรือป้ายทะเบียนผมมันใหญ่ไปปะวะ นี่นี่ใบกำลังสร้างเบคอนกำลังสร้างเพราะว่าป้ายมันใหญ่เกินไปเอาออกได้ปะเนี่ยเออได้แล้วไข่ด้วยโอ้ย เออผมเขียนป้ายอีซูซู นี่เป็นไงรถฉันพร้อมซิ่งใช่ไหมหัวหน้า ไปซิ่งเอาคนข้างๆผมเข้าไปตอนไหนวะเนี่ยเอาไม่พี่นาหรอพี่นาหรอชอบชอบรถฉันหรอดูรถฉันไม่หยุดเลยดูดีดูดีเป็นไงล่ะรถฉันเท่ไหมบอกเลยว่าการตกแต่งของฉันนี่ไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มแล้วปะ ตกแต่งฟงตกแต่งไฟได้ไหมเนี่ยเอาไฟพวกนี้มาใส่ในกระบะได้ไหมวะ <laughs> ตั้งได้เฉยตั้งได้เฉยวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันตั้งไม่ตรงวะ เอา เอามันไปตั้งถนนได้ไงเนี่ย ฉันจะตกแต่งฉันเป็นนักออกแบบวิศวะวิศวะเป็นไงทักษะ <laughs> มาตั้งถังขยะมันฉัน ไม่ใช่ถังขยะดิมันเป็นเหมือนแบบคบเพลิงไฟเงี้ยเป็นไงรถฉันเท่ไหมเป็นไง โอ้โหด้านนี้เฮ้ยเขาทำล้อยืดล้อนี่วะเขาทำได้ไงวะ เกมพาร์ทหล่อนี้
Wow.
สมาคมรถซิ่งเหรอมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะไปแว้นกันเนี่ยหัวหน้าฮะเมื่อไหร่จะไปซิ่งกันเนี่ยผมอยากไปซิ่งแล้วเนี่ยผมอยากออกซิ่งแล้วไปซิ่งตอนไหน ผมพิมพ์ก็ไม่มีใครคุยด้วยเลย รถซิ่งฉันเดี๋ยวฉันต้องมาตกแต่งรถฉันอีกวะท่านผู้ชมวะรถชิงรถชิง <laughs> รถซิ่งฉันติดไซเรนเนี่ยติดไฟเออติดไฟตรงนี้ไฟขาวๆเนี่ยติดติดทั่วรถเลยได้ไหมนี่ติดตรงนี้อย่างน้อยก็แบบนี่เห็นไหมมีไฟมีอะไร ใช่ไหมล่ะอยากได้เลยสิแก น้องพอดอยากได้เลยสิกระบะซิ่งฉัน <laughs> ติดแต่งมั่วซั่วแล้วตอนนี้แล้วเขาจะไปซิ่งกันหรือยังเนี่ยอ๋ออันนี้มีมีร้านหมูกระทะว่ะมีมีมีหมูกระทะกินไหมเนี่ยคนขายหายปล้นร้านซะโดยดีคนนี้ก็ทำถึงว่ะท่านผู้ชมก็ใช้ป้ายอะไรบ้างนั่นเฮ้ยโอ้ไม่แต่ละคนก็แบบตกแต่งรถเป็นของตัวเองนะท่านผู้ชมมีแต่คันเท่ๆทั้งนั้นเลยส่วนรถผมก็น่าจะพร้อมซิ่งแล้วมั้งใช่ไหม เดี๋ยวผมจะจะทำหลังรถใหม่อ๋อแล้วฉันไปติดไฟอะไรฉันเนี่ย อีเกียอะไรวะขอเข้าแก๊งหน่อยมีคนมาขอเข้าแก๊งเราเหรอเออน่าจะใช่ว่าน้องพอดเขามาขอเข้าแก๊งกันได้ หัวหน้าแก๊งเสื้อแดงนี่นะหัวหน้าแก๊งเราผมเอาอันนั้นออกแล้วรู้สึกว่ามันรกว่ะถังขยะนะ <laughs> ไม่ใช่เลยหรอกกล่อง prop มันหมดขีดจำกัดมันท่านผู้ชมเว้ยใส่สปอยเลอร์หลังดีกว่าน่าจะเอาไปซิ่งได้ใช่ไหม นี่ติดตั้งสปอยเลอร์ท่านผู้ชมได้อยู่แต่ผมเปลี่ยนสีรถไม่ได้ว่ะใช่ไหมไม่มีเกียร์ผัด <laughs> ยังไงเป็นไงรถซิ่งเราเอาดีถอยถอยเลื้อนเลื้อนท่านผู้ชมเลื้อน <laughs> <laughs> เอาคนนี้ก็ติดตั้งไฟมันผมว่ะโอ้โอ้ไม่ขอโทษขอโทษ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 เราตั้งใจเขาจะติดไฟอันนี้มันผมว่ะรถเราเท่ไหมวะนะแล้วเขาก็ ถอยใส่ผม เฮ้ยเฮ้ยเอาดีปะทะปะทะปะทะหรอปะทะหรอ <laughs> ตัวเลื้อน ตัวเลื้อนในแก๊งนั่นเนี่ย แล้วเทอร์โบใครทำไมลอยได้มัน ใช่ไหมทำรีดีเนี่ยหัวหน้า หัวหน้าเขาเรียกหัวหน้า เฮ้ยแกไปจอดที่ฉันทำไมแกแย่งที่ฉันหรอเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรฉันต่อจอดตรงนี้ก็ได้ถอยเป็นไงทักษะการถอย นี่ถอยแบบแนบเนียนแต่รู้สึกว่ากระบะนี่จะส่วนมากนะท่านผู้ชมเป็นส่วนมากเลยที่รถรถในแก๊งเราใช่ไหมอ๋อแล้วคนในแก๊งเราไปไหนหมดอ่ะตอนนี้หายกันไปหมดแล้วเหรอให้ผมเพิ่งรู้ว่ามันเล่นมุมมองนี้ได้เนี่ยมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งสมจริงแล้วเพื่อนในแก๊งเราไปไหนวะไปไหนกันหมดดีค่ะ ไม่ดี กับแก๊งเราดีกว่ารถฉันเท่ไหมแกรถฉันเท่ไหมเท่ไหมฉันกระโดดได้ด้วยนะโอ้โห รถใครเนี่ยโอ้รถฉันคว่ำเลยตอนนี้ก็เช้าแล้วไฟเราไม่น่าจะสว่างแล้วท่านผู้ชมคนนั้นเขาตั้งแบบผมอะ หัวนะ คนนี้เขาเรียกหัวหน้าหัวหน้าก็ไม่คุยด้วยสักทีอ้าวเหรอ อะไรผมบอกไม่ดีเขาบอกว่าใช่ไหมวะไม่ใช่เราไม่เป็นไรเราไม่มีเพื่อนก็ได้อะไรวะว่าไงน้องเอาไหมเอาไหม พี่ชายไปซิ่งไหมเราขอเขาแกง รับรับแล้วแกจะมาถอยชนฉันทำไมเนี่ยแกแต่งรถเหมือนฉันเลยยกเว้นล้อแกเป็นล้อแต่งฉันล้อเดิมๆเอาไม่เป็นไงรถละเทละสิ จัดงานแข่งรถไหม จัดจัดเอาไหมเอาไหมหัวหน้าจะจัดไหมเนี่ยงานแข่งรถเนี่ยฉันอยากซิ่งแล้วเอาสิหัวหน้าแก๊งเราอนุมัติแล้วว่าท่านผู้ชม ยืนยันการแข่งรถจัดที่ไหนก็เข้าแก๊ง แสดงว่าเราจะได้จัดงานกระบะซิ่งแล้วเหรอเนี่ยท่านผู้ชมเราจะมาดูกันว่างานกระบะซิ่งเราจะเป็นยังไงนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เคยเจออะไรแบบนี้เลยอะนานๆทีอะ มาแล้วมาแล้วจะไปซิ่งกันฉันพร้อมซิ่งแล้วแต่รถฉันวิ่งได้แค่ <laughs> วิ่งได้แค่ห้าสิบเองมันต้องมี ปลดล็อกรถวิ่งเร็วก่อน <laughs> ฉันไม่สู้คนที่มี game pass หรอกไม่มีใครตอบเจ้าแม่สาวน้อยปีกนางฟ้าเลยแกเป็นนางฟ้าแต่ ปีกนางฟ้ามาขอเข้าแก๊งทำไมหัวหน้าฉันไม่ตอบตกลงเลยหัวหน้าฉันไม่รับหรอหรืออะไรวะไปแข่งไหนดีหัวหน้า สรุปก็จะได้แข่งไม่ได้สมาคมรถซิ่งฉันหนูขี่ไปจอดมุมนู่นแล้วเราก็วิ่งมาจัดใหม่เนี่ยหัวหน้า แข่งไหนดีให้มาแล้วรถอีกคัน กินข้าวเหรออะไรวะเออแล้วใครเอาถ้วยข้าวมาวางไว้เนี่ยให้เราไม่รู้กระบะใครวะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ไม่โอ้ไม่ตอนไหนเออจะแข่งตอนไหนนี่ตอนนี้ผมบอก <laughs> จะไปแข่งไปเนี่ยกระบะซิ่งฉันเนี่ยฮัลโหลหัวนะ แข่งตอนเย็น แกยังลีลาอีกเลยตอนนี้เลยตอนนี้เลยเครื่องเรากำลังแรงใช่ตอนนี้เลยมีคนบอกรับรับรับอย่างเดียวไม่ใช่แก๊งผมรับอย่างเดียวสรุปเราจะไปแข่งไหมในหัวหน้าฉันรอมานานแล้วเนี่ยรถฉันแบบจอดขวางถนนเนี่ยฉันได้ล็อกรถฉันหรือยังฉันไม่อยากให้ใครขี่ ตอนนี้เลยไหมเคหัวหน้าพูดกลับไปกลับมาสรุปก็แข่งตอนนี้มามาไปแข่งเริ่มเริ่มจากไหนดี ปะปะปะเขาบอกโอ้ไม่โอ้ไม่ฉันจะได้แข่งแล้วหรอเนี่ยผมจะได้แข่งแล้วว่ะท่านผู้ชม ใช่หรือไม่ หัวหน้าจะพาฉันไปแข่งหรือไม่มีคนมาขอเข้าแข่งอยู่นะ <laughs> ชนชนอ่าให้ให้หัวหน้าไปเดี๋ยวก่อนหัวหน้าจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวฉันหลบทางให้อ้าวแล้วแกจะมาชนฉันอีกทำไมเนี่ยจะไปไหนในสรุปฉันรอแข่งอยู่เนี่ยฉันรอแข่งจนเครื่องรถฉันจะพังแล้วไม่ใช่ละสตาร์ทรถรอจนน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ยหัวหน้าหัวหน้าจะไปตอนไหนเนี่ยมีคนไปเข้ากงอะไรวะ อุตส่าห์แต่งรถรอขอเข้าแกงหน่อยเออมีคนแต่งรถรอแกไม่รับสรุปยังไงหัวหน้าไปแข่งไหนเนี่ยจะไปแข่งนายโอ้ย แล้วก็วุ่นวายกันอยู่นี่ท่านผู้ชมเขาบอกป้าป้าเฉยๆไปไปไปดิไปไหนก็ไปไปแข่ง ขี่เล่นทดสอบออฟโรดระบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถ นี่ติดตั้งระบบกระโดดดีค่ะหลงทางอะไรวะ ไปดีหัวนะ ตามมา เออไม่ต้องตามมาแล้วเข้าไปโอ้โหรถเกมพาร์ทท่านผู้ชมดูดิโคตรซิ่งใครจะไปสู้วะ อันนี้อันนี้คือแข่งกันเลยใช่ไหมเนี่ยหรืออะไรวะ มองไม่เห็นฝุ่นเลยท่านผู้ชมถ้าถ้ามี game pass นี่มันจะเร็วมากเลยวิ่งนึกสองร้อย <laughs> ผมผมวิ่งได้ห้าสิบ โอ้โหหัวหน้าผมไปไหนสรุปจะแข่งไหมเนี่ยหัวหน้าแล้วผมก็มาขี่รอบเมืองอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แข่ง หรืออะไรยังไงไปละ มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้ว สรุปก็ได้แข่งกันเองสองคนคือไปเร็วไปเร็ว